สรุปตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สองพันยี่สิบห้า-สองพันยี่สิบหก อัปเดตประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับ หนึ่ง ปารีสแซงต์แชร์กแมง มี เก้า คะแนน อันดับ สอง แอร์เบไลป์ซิก มี เก้า คะแนน อันดับ สาม อินเตอร์มิลาน มี เก้า คะแนน อันดับ สี่ อาร์เซนอล มี เก้า คะแนน อันดับ ห้า เรอัลมาดริด มี เก้า คะแนน อันดับ หก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ มี เจ็ด คะแนน อันดับ เจ็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ มี เจ็ด คะแนน อันดับ แปด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด มี หก คะแนน อันดับ เก้า บาร์เซโลนา มี หก คะแนน อันดับ สิบ ลิเวอร์พูล มี หก คะแนน อันดับ สิบเอ็ด เชลซี มี หก คะแนน อันดับ สิบสอง สปอร์ติ้งลิสบอน มี หก คะแนน อันดับ สิบสาม คาราบัค เอฟ เค มี หก คะแนน อันดับ สิบสี่ กาลาตาซาราย มี หก คะแนน อันดับ สิบห้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์ มี ห้า คะแนน อันดับ สิบหก พี เอส วี ไอน์โฮเฟน มี สี่ คะแนน อันดับ สิบเจ็ด อตาลันตา มี สี่ คะแนน อันดับ สิบแปด โอลิมปิกมาร์กเซย มี สาม คะแนน อันดับ สิบเก้า แอตเลติโกมาดริด มี สาม คะแนน อันดับ ยี่สิบ คลับบรูช มี สาม คะแนน อันดับ ยี่สิบเอ็ด แอตเลติกบิลเบา มี สาม คะแนน อันดับ ยี่สิบสอง ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต มี สาม คะแนน อันดับ ยี่สิบสาม นาโปลี มี สาม คะแนน อันดับ ยี่สิบสี่ แซงชิลลวย มี สาม คะแนน อันดับ ยี่สิบห้า ยูเวนตุส มี สอง คะแนน อันดับ ยี่สิบหก โบโดกลิม มี สอง คะแนน อันดับ ยี่สิบเจ็ด โมนาโก มี สอง คะแนน อันดับ ยี่สิบแปด สลาเวียปราก มี สอง คะแนน อันดับ ยี่สิบเก้า พาโฟส เอฟ ซี มี สอง คะแนน อันดับ สามสิบ ไบเออร์เลเวอร์คูเซน มี สอง คะแนน อันดับ สามสิบเอ็ด วี อาร์ เอล มี หนึ่ง คะแนน อันดับ สามสิบสอง โคเปนเฮเกน มี หนึ่ง คะแนน อันดับ สามสิบสาม โอลิมเปียกอส มี หนึ่ง คะแนน อันดับ สามสิบสี่ เซลติก มี หนึ่ง คะแนน อันดับ สามสิบห้า อันดับ สามสิบหก เบนฟิก้า กับ เอแจ็กซ์ ยังไม่มีคะแนน จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ